สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับ New Vespa นะครับ ที่เป็นสีใหม่เลยนะครับ คันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ที่เป็นตัว Touring นะ ตัวนี้ตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีชิวหน้านะครับ ที่เป็นสี smoke แล้วก็มีตะแกรงหน้าด้วย แต่อันนี้เรามาดีไซน์ใหม่นะครับทำให้เป็นจัดทรงแบบซิ่งๆหน่อยนะครับ คันนี้ใช้งบประมาณแต่งอยู่ประมาณ แปดหมื่น นิดๆนะครับ แปดหมื่น นิดๆ ได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้ช่อง YouTube นี้นะฮะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะออกรถ แล้วก็ของแต่งนะครับ ทักมาที่ at sign นะครับ Dome Vespa ได้เลยนะฮะ ก็จะมีทีมงานคอยตอบให้นะครับ แล้วก็อยากได้แบบไหน งบประมาณแบบไหนแต่งแบบไหนก็เข้ามาคุยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ คันนี้เป็นสีฟ้านะ สีฟ้าใหม่ล่าสุดเลยเป็นฟ้าตัดส้มนะครับ แล้วเราก็เอามาเป็นเก็บดำรอบคันเลยนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ที่เราทำไปก็จะมี อันนี้กรอบไฟหน้านะครับ ที่อุดกระจกนะครับ เออแล้วก็มีประกับสวิตช์แฮนด์นะครับ มือเบรกทำเป็น powder coat นะ แล้วก็ใส่ปลอกแฮนด์เป็นของเซริโอนี่ ตุ้มปลายแฮนด์ก็เป็นของเซริโอนี่เหมือนกัน นี่คันนี้ไม่ต้องใส่กระจกนะ จัดเป็นทรงซิ่งๆนะคิ้วบังลมนะครับ เก็บดำมาปื๊ดนี่ครับ ไฟนะไฟเราใช้เป็นไฟเลี้ยวเลเวลสิบนะ ของเข้าแล้ว แต่ตอนนี้นะ ราคาที่อัปเดตณปัจจุบันนะก็เป็นราคาที่ขึ้นแล้วนะ ไฟเลี้ยวอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไฟท้ายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นสี smoke นะ ก็จะมีสายฟ้าอยู่ในนี้ เวลาเปิดไฟนี่ ก็จะมีเสียงรีเลย์ด้วยนี่ครับอ่าไอ้นี่ดูไฟหน้า ไฟหน้าคันนี้ก็จะเป็นตัวของไฟ เฮด อีหยังนะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกแก้วนะอยู่ข้างใน นี่สวยงามอะ แปลกๆแต่ว่าก็สวยนะอ่าไง ชุดหนึ่งตัวนี้ไฟอยู่ ห้าพันห้าร้อย นะ แล้วก็สายปลั๊กแปลงอยู่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ก็สามารถใส่ได้เลย ด้านหน้าทำเป็น เอ่อคาร์บอนนะครับ ด้านหน้าเป็นคาร์บอน แล้วก็มีบางแต่เป็นอิตาลีนะครับ โลโก้พีก็เป็นอิตาลีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาเก็บดำมาอยู่แล้วนะ หงอนบางคนหน้าช่วงล่างมาแล้วจัดเต็มนะครับ คันนี้ บังโช้คฝาครอบโช้คก็เป็นงานคาร์บอนนะครับ แล้วก็ใส่โช้ค yss ตัว G Series นะครับ ตัวนี้ชุดหนึ่งอยู่ เก้าพัน บาทนะครับ ซื้อพร้อมออกรถก็มีราคาพิเศษให้นะครับ แล้วก็ตัวปั๊ม Brembo นะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นตัวด้วง นะ ตอนนี้ก็หายากเหมือนกันนะ rare item นะครับ ขายึดใช้เป็นของโทนี่ จานเบรกเราใส่เป็นของเซริโอนี่ตัว ที สี่ ก็จะเป็น ในลายจานเบรกก็จะเป็นโลโก้ Z เห็นไหม นะสวยงามไหม แล้วก็สายถักเราก็ใช้เป็นสายเอิญนะ แต่เน้นงานของผมเนี่ยเราจะซ่อนสาย ปกติงานอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสายเบรกกับพวกสาย เอ บี เอส พวกนี้จะร้อยข้างนอก แต่ของเราเนี่ยเก็บ clean clean เนียนๆเห็นไหม ไม่เห็นสายเลย โอ้โห สวยงาม นะ ชุดล่างนี่เต็มนะ เต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็ตัวพักเท้าใช้เป็นของปัสโซ นะครับ เนี่ยตัวสกรีนเวสป้าตอนนี้ของหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ชุดหนึ่ง สองพันสองร้อย แข็งแรง ทนทานนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวแข้งสายพานทำเป็น powder coat นะครับ ฝาข้อสายพานด้านหน้าตัวนี้ใช้เป็นของปัสโซเหมือนกัน นี่นะก็เป็นอะคริลิกใสๆมองเห็นด้านในนะ สวยงาม ตรงนี้เปลี่ยนฝาปิดน็อตนะครับ แข้งสายพานก็เปลี่ยนเป็นงานคาร์บอนเหมือนกันโลโก้แดง โช้คหลังก็ได้เป็น yss เหมือนกันนะครับ ตัวโหลด ตัวนี้หน้าหนึ่งนิ้วโหลดหน้าหนึ่งนิ้วหน้าสองนิ้วหลังหนึ่งนิ้วนะครับนี่ไฟท้าย ก็ได้เป็นของเลเวลสิบเหมือนกันนะเลเวลสิบไฟท้ายก็คือจะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัว เห็นไหมฮะ อาจจะออกแดดอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนี่ยพอเวลาเบรกก็จะมีฟัน หกซี่ตรงนี้ สวยงาม เออท่อ ใช้ท่อเป็น Akaprovic นะสีดำใบหนึ่งประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะแล้วแต่ล็อตที่เข้า แต่ล็อตนี้เราได้มาในราคา สองหมื่นแปดพัน บาท สวยงามนะเป็นดำด้านะแล้วก็ปลายเป็น Kevlar เฮ้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเสียงไม่ได้ดังมาก นะเสียงไม่ได้ดังมากตัวนี้ เห็นไหมครับ เพราะว่าเราไม่เราไม่ได้ถอดจุกตรงนี้ออก แต่มันถอดไม่ได้นะต้องไปหาจ้างทำอีกทีนึง เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดู แหมขี่เล่นๆขี่เข้าหมู่บ้าน สบายๆเพราะว่าเสียงมันไม่ดังมากตัวนี้ ชุดหนึ่งสองหมื่นแปด ก็ถือว่าได้ครบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ที่เป็น Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับที่เป็นตัว Touring ราคารถเนี่ยอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็แต่งเพิ่มอีกประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท นะครับก็เปลี่ยนโฉมเลยเปลี่ยนแนวเลยเปลี่ยนลุคเลยอะว่าง่ายๆนะจากที่เป็น Touring ก็กลายเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะแหมซิ่งๆหน่อยลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะออกรถสักคันนึงนะครับแล้วก็แต่งรถด้วยนะครับก็ทักไปที่เพจนะครับเวสป้าวัชรพลได้เลยนะครับหรือที่เพจของผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ Line นะครับก็ add Line ไปที่ at sign นะครับ Dome Vespa ได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนแต่งแบบไหนนะครับเข้ามาคุยกันนะอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์แรก ของเดือนกรกฎาคมนะที่ผมแต่งนะคันนี้ก็สวยงามแต่ยังไม่สุดเห็นลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะใส่ปั๊มบนเพิ่มอีกนะครับฝั่งซ้ายและขวาเลยนะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับว่า อี พี หน้านะครับจะมีรถแต่งแบบไหนสวยงามแบบไหนนะครับให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนึงนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ